You have defeated an enemy.
余裕だ。
You have defeated an enemy.
余裕だ。
Onslaught. An ally has been defeated.
このエリアにある次元の力、
รวมตัวเตรียมบวก
すべて俺がいた。
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
มาซึ่งวันนี้เกมมีเกมหนึ่งอยากให้ดูเกมนี้ นาคอส sup
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีก 5 วินาที
ทำไมถึงเป็นนาคอส sup ตอนแรกอะเจมได้กลางเว้ยแล้วอยู่ดีเขาก็เลือกคิกซี่มา
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เจมก็ต้องโยกไป sup ปะดิได้ดิให้กู
アレス。
sup เหรอเจมจะเป็นคนที่เล่น sup แบกนั่นคือแนวนาคอสแม่งเลย
次元モンスターと
โอ้โหเหลือเชื่อจริงๆ
俺たちの次元の力の源は同じなんだ。
ให้กู นาคอส sup ได้ดิอยากจะแย่งเหรอคือเจมจะเป็นคนที่แบบเหลือตำแหน่งอะไรก็เล่นตำแหน่งนั้น
まだわからないのか。
แต่นี้กูได้ไอ้นี่ไง ได้กลางไง ก็จัดไปดิมา ดูกันว่าตานี้จะเป็นยังไงก็จะเป็นนาคอส damage ล้วน sup ด้วย
これから
เท่าที่เจมเล่นมานี่คอนประมาณ 20-30 ดาวนะบอกไว้ก่อน
このエリアは俺が引き継ぐ。
ก็เท่าที่เจมเล่นมาคือแบบ มันต้อง แบกอะ เจมลองไปเล่นแบบ sup ที่แบบ
ฝากดู buff ฟ้าให้ที
ช่วยเพื่อนอะแบกไม่ไหว late game ก็คือทำอะไรไม่ได้คือไม่รู้ว่าทำไมมันถึงไม่ทำ
あの女二人は
wave กันอะมันเป็นอะไรกันก็ไม่รู้
こんな数の次元モンスターも片付けられないの。
ไม่ชอบทำ wave ไม่เข้าใจมันจริงๆ เจมก็เลยจัดให้ เฮ้ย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 โหโดนเวท แล้วกูได้ไง
行け、アレス。
โหหน้าพนิษมาทุกคน ถ้าพนิษมาน่าจะเฟี้ยวอ่ะ
โจมตี
อันนี้เราก็ทำได้เพียงฟาร์มไปเรื่อยๆนะ อันนี้ก็ช่วยกิกซี่เคลียร์กลาง อุ้ยยก2 ulti
余裕だ。
เฮ้ยอย่างงี้กูได้ดิถ้าอย่างงี้กูได้ชัวร์ปั๊บเอคิวนี่ไงนี่แหละ
アレス。
ผลของเอาเอคิวมา
Defeated an enemy.
เราก็จะเฟี้ยวฟ้าอย่างนี้แหละ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
モンスターと俺たちの次元の力の源は同じなんだ。
อันนี้ก็ได้ของป่ามาแล้วก็เป็นของป่า
まだわからないのか。
damage นี่มาช่วยล่างนะ มึงทำเพื่อนกูแน่มึงทำเพื่อนกูแน่เอาดิเอาดิเอาดิเอาดีแล้วเอาดีก็มาดีก็มาดีอุกอุกอะ
An enemy has been defeated.
これから
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
このエリアは俺が引き継ぐ。
อันนี้ก็เอามังกรเฮ้ยป่ามามังกรก่อนได้ไหม carry มันตาย sup ตาย โอเค ป่า
アレス、
โอ้โห กูชอบว่ะเฮ้ยโอ้โหเสีย
みんなやっちまえ。
โอ้โหป่าเฮ้ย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 เอากันอย่างนี้เลยเหรอเฮ้ย เฮ้ยกูตาย ไอ้เชี่ยป่ามึงทำอะไรของมึงอ่ะ carry ตาย sup ตายมังกรป่ามังกรเกิดแทนที่มึงจะมาเอามังกร โอ้ สวย มึงเอามังกรเสร็จแล้วไปฟาร์ม red ฟาร์ม blue ยังไวกูอีกเพราะว่ามันได้เป็นมังกรอ่ะมันทำให้เราฟาร์มไวขึ้นอ่ะ
このエリアにある次元の力は全て俺がいただく。
โอเคตอนนี้รู้ละ ป่ากูไม่เอาทรงได้ดี งั้นกูปล่อย buff แล้วอันนี้เจมจะไม่เอา buff นะเจมจะแบบไล่แกงไล่อะไรดีกว่า ดูจากทรงละไม่มีคนรับกลางไม่มีคนรับกลางก็หอมหวานดิ
行け、アレス。どこもかしこも次元の力の匂いがするな。
คนเดียวโดดๆ เก็บเจมจะไปช่วยแค่เลน carry นะเลนบนปล่อยไปนะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
นี่เอาตัวเล็กด้วยมาดิเฮ้ยช่วยล่างก่อนโอ้โหล่างตัวเย่ โอ้โห ไม่มี creep มันบวกกันทำไมวะนะจริงๆนึกว่าไม่มีอะไรแล้วเพราะว่า
弱者が次元の力をコントロールするなんて、そもそも無理な話だ。
มันแค่เคลียร์ creep ก็พออะ รอจังหวะมันยิง แล้วมึงยิงไง
行け、アレス。
แล้วกู ulti ไง
余裕だ。
กูโดดเข้าไปไงเอ้ยอย่างนี้ได้ป้อมล่างไหมเอ้ยเอ้ย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เอ้ยไวโอโหช่วยกูซอยป้อมก่อนผมไม่ทันแล้ว
行け、
จริงถ้าไวโอยิงตั้งแต่แรกน่าจะแตก
アレス。
ไวโอ warp กลับ โอเคปากเรายังฟาร์มอยู่เนี่ยมันไอ ทำไมหยาดมันถึงไม่ขึ้นไปเอา
あの女二人は、
buff ข้างบนวะ
こんな数の次元モンスターも片付けられない。
ป่าโผล่ล่าง sup อยู่ล่าง carry เขาตาย
ดูแลป้อมด้วย
เฮ้ยแล้วหยานมึง โอ้โหเอามันก่อนดีโอ้โห หยานกูวิ่งไปตุ๋ยป้อม
ป้อมเลน Dark ของเราถูก
アレス、
สวย ไม่เป็นไร
みんなやっちまえ。アレス、
warp กลับบ้านก่อน
行くぞ。
ลืมไปเลยไอ้ว่า เอาโอฟมา อันนี้ก็เป็นสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นนะเป็นเปอร์เซ็นต์เลือด ไม่ได้กดใช้เลยลืมไป
行け、アレス。
มันทับกับโอฟต้องสับเอานะหรือไม่ก็ต้องใช้โอฟก่อน จริงๆเจมไม่น่าเอาพลังแฝงโอฟมา เฮ้ยอย่างนี้โดนงัด อุ้ยเจ็บจัดเจ็บจัดเจ็บจัดอู้เจ็บจัดเลยเจ็บจัดเลย
行け、アレス。
รวมตัวเตรียมบวก
พี่หยานกูแท็ก wave อย่างเดียวเลยไม่เอาเลย buff ใหญ่ไม่เอาดูดิ buff ใหญ่นี่คืออยู่นานมากแล้วอันนี้เกมเราแบบว่านำด้วยนะ
ถูกโจมตี
โอเค
Destroyed.
เฮ้ยไม่ได้เล่นแล้วนะไม่มีอะไรแล้วเพื่อน อีกฝั่งเอา buff กระจุย ทอ
アレス、
เฮียนี่แรง 20-30 ดาวเลยเฮ้ย
行くぞ。
โอเค
これからこのエリアは俺が引き継ぐ。
อันนี้เราก็รอโล่เขาหมดไม่ใช่รอโล่หมดรอไอทางด้านเกตอันติเขาหมด แล้วก็จะตายไม่ต้องรีบเข้า โล่นี่จะไม่กดให้ใครนอกจาก carry กับ mage กูจะไม่กดให้มึงแน่นอนไอหยาน
あの女二人は
ชี้อ่ะอันนี้ก็รอ
こんな数の次元モンスターも片付けられるなんて。
เฮ้ยถ้ามันโดดตายเลย แล้วมึงโดดไง แล้วมึงโดดอุ๊ยที่จะรอดเหรอ ถ้าเล่น <laughs> ซับพวกแบบว่าตัวอย่างนี้เจมแนะนำให้แบบว่ารอให้เพื่อนดันแล้วค่อยออกไปนัวนะ เฮ้ยมึงไม่เห็นเอลสูวะดาน้องโอ้โหเรียบร้อยตัวเย่ไหม น่าจะตาย โอ้โหโดนซูม เมื่อกี้จะแดดไปบังให้มันก็ถึงแหละ
弱者が次元の力をコントロールするなんてそもそも無理な話だ。
แต่ไม่เอากูจะฆ่ามันแค่นั้นแหละ ฮึบบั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 บโอ้ยยิงกูสองนัดเฮียแรงเกินปุยมุย
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เอ๊ะมันจะแรงเกินปุยมุยวางแถบ อันนี้แล้วเคลียร์บนทิ้ง มาแน่
行け、
ซูมเหมือนมีตาเห็น
アレス。
เรียบร้อย
どこもかしこも次元の力の匂いがするな。
ดูดเลือดแป๊บ อันนี้เดี๋ยวเจนก็จะรับ wave แบบ รับกลางรับบนรับกลางรับบนละปล่อยไปละปล่อยพวกมันอ้าวอย่างนี้ตุยนะถ้า skill หนึ่งมามึงตุยนะ ตุยจริง ไม่เชื่อไงว่าตุยเห็นปะแรงอะดีอันนี้ wave บนจะเข้าเห็นปะเนี่ยมันไม่มีคนรับ wave เว้ย wave บนจะเข้าเดี๋ยวตีกลางก่อนทีนึงฮึบฮึบบาดตีโอเค
行け、アレス。
wave บนเข้าเคลียร์กลาง บนถ้ามึงไม่มีใครกูปล่อยแตกโอ้ยเชี่ยโดดติดสอง skill โอ้โห ไอ้เจมส์ จะทำ bug หินให้มันโดดไกล โอ้กูท้อว่ะไอ้เหี้ยเครียดว่ะ จะทำ bug หินสักหน่อยโอ้ โดดติดสอง skill โง่เองช็อตนี้ครับผม ไม่น่าตาย โอเค จริงๆต้องเอาเป็นของ sup ที่เพิ่มเกราะเพิ่มเกราะเวทกับเกราะธรรมดาแล้วใช้โอฟก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนเป็นเกราะไอ้พวกอันอื่น
こ のエリアにある次元の力は全て俺がいただく。
Defeated.
ไม่งั้นต้องรอใช้โอฟเมื่อกี้ถ้าแบบว่าสับโอฟโหสับไม่ทันนะ เหี้ยคือแบบว่าไปแล้วอะช็อตโดดแบบโดดติดสองทีอะไปแล้วอะ จะบักหินสักหน่อยจะโดดไกล
俺たちの次元の力の源は同じなんだ。
ทำหน้าที่แล้ว อันนี้เดี๋ยวเจมส์ทำหน้าที่แล้ว แปลงร่างแล้ว กลายเป็น offlane บวกกลาง <laughs> บวกป่าเดี๋ยวพี่ทำให้ทุกอย่างน้อง แบบว่านิ่งๆเลยหลอมๆเลยแบบไม่ต้องทำอะไรกันเลย โหคลิปบน ถ้าลิเลียไม่มานะ ซอยป้อมแม่งทิ้งละ เนี่ยโดดไปติดเอ้ยเจมไข่ขำปะเนี่ยไอ้เหี้ยขืนนี่แยะเฮ้ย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 
あの女二人は、
เฮ้ยเชี่ยเทนแม่งซิกแซกใส่
こんな数の次元モンスターも片付けられないの。
ย่าเทนมันซิกแซกใส่เจมอุ้ยตรงกลางนี่มีไอ สีวัตไน เชี่ยแม่งซิกแซกใส่เจม เนี่ยออกเป็นอันนี้ก่อนออกเป็นสามเหลี่ยมก่อนนะแล้วค่อยใช้โอ๊บ เพราะจังหวะจริงๆถ้าเราแบบนัวอยู่จริงๆอะมันกดสับยากนะ
行け、アレス。
เฮ้ยข้างบนกูมาอยู่เพื่อน ช่วงบินแล้ว เอา buff ละเดี๋ยวกูเอาบูเองเดี๋ยวพี่เอาบูเองไม่สนใจละเดี๋ยวจะแบกเองต้องแบกอะดูจากมันเล่นแล้วว่าดูดิมันไม่เอา buff ใหญ่เลยอะเฮียไอหยานน่ะ
どこもかしこも次元の力の匂いがするな。
ต้นเกมอุตส่าห์ทำให้สวยๆ ตบ sup ตบ carry ไอหยานเข้าไปฟาร์มเลสต่อแล้วก็เสียมังกร โอ้ คือ timing shot แรกคือไงมันก็ต้องเอาอะ
ของเราถูกโจมตี
อ้าวงี้ก็โดนดิ โอ้โห
アレス、みんなやっちまえ。
นึกว่าลิเลียจะกระโดดเข้าป้อมลิเลียกระโดดใส่ไวโอ
次元モンスターと俺たちの次元の力の源は同じなんだ。まだわからないのか。
ก็หาดูยากครับผมนาคอสซับปกติไม่มีใครทำกัน มีแต่กูเนี่ยแหละโมโหแล้ว
これから
แม่งไม่
このエリアは俺が引き継ぐ。
ท้อว่ะ อีบนเข้า อีกฝั่งเนี่ยดูดิอีกฝั่งหนึ่งก็ไปทำ wave เห็นปะนี่ทะเลาะกันแล้วนี่
行け、アレス。
ถ้าอยู่ในทีมอีกฝั่งนึงคือทะเลาะกันแล้วไอ้เช่าไม่ทำ wave บอ offlane
ถอย
เช่าปล่อยป้อมกลางปล่อยป้อมล่างแตกมึงเล่นอะไรของมึงกันวะนี่พูดอย่างนี้เหมือนในใจกูเลยเนี่ยมันเอามังกรข้างล่างได้นะเว้ยหยาดมึงไม่เอาวะซับบน
弱者が次元の力をコントロールするなんて、そもそも無理な話だ。
ไอ ตัวอะไรวะ ใบอยู่บนด้วงอยู่บน
行け、アレス。
มึงไม่เอามังกรวะเฮียมึงจะฟาร์มทั้งวันเลยไง wave โคตรไกลเห็นปะข้างบนอันนี้คือแบบ โอ้
あの女二人は、
ท้อว่ะโมโหแล้วไอ้เฮียโยนแม่งเลยเดี๋ยวกูโยนแม่งด้วยโมโหแล้ว
こんな数の次元モンスターも片付けられないのか。
เฮียโดดหลบมาแน่จะยิงหนู โอเค มังกรกับ dark คืออีกฝั่งหนึ่งเอาไปแล้วตัวนึงกูโมโหแล้วกูเปิดแม่งแล้วไอ้เฮีย ไม่ไหวแล้วไม่ต้องมาดูอย่างดิเอ้า มึงเอาสักแกมึงไปดักตรงนั้นพุ่มมีอะไรอยู่ล่างสามกูถาม เชี่ยไปดักพุ่มกลางแม่น้ำโอเคไม่เป็นไรคนเรามีการผิดพลาดกันได้ครับผม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ใหญ่กูเจอมอยู่คนละทีมนะเฮีย
俺の力にふさわしい。
กูจะบุกป่าแม่งรัวเลย ไม่ต้องบุกป่าก็เอา buff อะไอ้เหี้ยนี่มันไม่เอาเลยมันทิ้งทุกอย่างอะ ดูดิเพิ่งได้มังกรตัวแรกตอน13นาที
俺の力にふさわしい。
13นาทีได้ 2 buff เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งอันนี้เกมขอตามละทำให้เยอะแล้วไงเฮีย ทำให้เยอะละเฮ้ย
行け、
กูขอ <laughs> แล้วกูได้ไงเอากูตายเลยเด้
アレス。
ยาก เฮ้ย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 เชี่ย25กูว่าไม่ใช่
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เพื่อน เฮ้ย ทุกคนว่าอยู่ไหมคุมขวารอจับตาเลยไอ้เจมเอาให้บับบับบับอะไรเจมเอาให้ไงแค่นั้นแหละ
You have defeated an enemy.
ดูเลือดก่อน แล้วก็กลับไปช่วยเพื่อน เฮ้ยไหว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 เฮียเทนตัวเดียวอะเจมว่าไม่ไหวว่ะอุ้ยไหวไหวนี่แรงจัดเลย
どこもかしこも次元の力の匂い。
โอ้โหอุ้ยฟิกอัตติไม่ได้แล้วด้วงมา เมื่อกี้ต้องถอยแพนด้าต้องถอยนะด้วงมันอยู่ใกล้อะแล้วเจมก็เจ็บ แต่จริงมีโอฟหลอกล่อด้วงได้ทีหนึ่ง แต่ก็หลังจากนั้นถ้ากูโดนเทนไถก็เรียบร้อยอาริกาโตะเฮ้ยด้วงมาชัวร์มาชัวร์มันหอมหวานนะดีกลิ่นเบลดมันหอมหวานนะดีอุ้ยเอาบนได้ปะ
行け、アレス。
พี่เทนขอโอ้โหคีปมาพอดีไม่งั้นป้าโบแตกอันเนี้ย เดี๋ยวเอาซับเอาเอ้ยเอาโอ้โหลิเดียเกอร์ ไอเจเอาให้ไอเจเอาซับเงินหนึ่งมาละ ยี่ป่าโคตรมึนเลยมันไม่เอาเลยเลยอ่ะเฮีย ไอเจไม่มีโอฟอยู่นะ งุดหงิดว่ะชิบโยนแม่งเลย
buff ฟ้าเรายังไม่เกิด
มึงจะมาดักกันทำไมข้างบนฮัลโหลโอ้ เฮียมาโซนบนดิมึงจะโซนล่างทำไม
บวก
กูถาม
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ไอ้หยาน มึงไปล่างทำไมวะเว็บล่างสูงอยู่แล้ว เอ้า เจริญโอเคเฮียเล่นกันแค่นี้แหละสัตว์เอาดิ กูตัด wave ล่างให้ เคปากกูทำ wave เป็น offlane แล้วจะเปิด dark กันเพื่อน wave ล่างโคตรสูงเนี่ยมันต้องไปเอามันต้องไปทำ wave ล่างเนี่ยมึงเปิด dark กลัวพนิษมากูเปิดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูเปิดแม่งเลยกูกิดแหละไอ้เหี้ยเฮ้ยเนี่ยอยู่ล่างสามเปิดเลยไหม เอาเลยไหม เชี่ยมึงหยิดว่ะ ขอ set item แป๊บ เฮ้ยสวยจัด สวย ถ้าอย่างเงี้ย
弱者が次元の力をコントロールするなんて
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยำกระหม่อม โอ้ยำกระหม่อมแรงจัด
そもそも無理な話だ。
ต้องได้แล้วแหละ dark ตัวเนี้ยเฮียต้องเอาแล้วล่ะ กูอย่าบอกนะว่าไอ้สองคนนั้นไปโยนกันตรงกลาง อย่าบอกนะ ว่าไม่มีไรเค
行け、アレス。
ไม่ต้องมาก็ได้ไอ้เฮียหยาดไปมึงไปทำเนี่ยทีอย่างเงี้ยไม่ไปทำเว็บล่างวะ
俺の力にふさわしい。
เฮีย
Dark Slayer ฝ่ายเรากำลังดันป้อมอยู่
ไม่ไหวแล้วกูท้อว่ะ
รวมตัว
เฮ้ยมึงเห็นไหมข้างบนนี่โคตรแหลมเลย support ตัวเดียวอะเอ้า แล้วอยู่ดีเราก็ไปกลางกันหมด เอาแล้วก็ปล่อย dark เลยใครได้วะ
行け、
มึงปล่อย dark ไวจังอะไอควายธนูม่วงยังไม่ออกเลย
アレス。
โหถ้าอย่างเงี้ยโดนเคลียร์ฟรี
次元モンスターと
มันไม่มีตัวแทงตัวสองอะ
俺たちの次元の力の源は同じなんだ。
มันปาดไม่ถึง โหกินถ้าอย่างเงี้ยโดนเคลียร์ฟรี
まだわからない。
โอเคเอาเทนไปก่อน จบต้องรออีกห้าต้องรออีก dark ใหม่เกิดอ่ะอันเนี้ยอยากเล่นให้ก่อนนะ มีเกิดมีเคียวด้วยเอาไงดีวะ เชี่ยไปเอาบูดีกว่าไม่มีมานานละปล่อยแล้วไอ้เชี่ยหงุดหงิดว่ะ จะรีบปล่อยทำไมไม่ปล่อยควายม่วงเล่นก่อนแล้วก็โยนกันตรงกลางสวยป้อมกลางไม่มีแล้วมึงก็ยังไปเล่นตรงกลางแพนด้าบนให้สวยอย่าทำล่างไหม
力が行け、アレス。
โอเคกลับเข้าป่าเลส สวย เออรอ เล่นกันอยู่สองคนพอเฮ้ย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 เอ้า ฮึบบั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 บตายหนึ่ง
余裕だ。
มาดิโอ้ยเชี่ยโอ๊บเคียเอาเบิกเบิกขายปับปับปับมืออย่างไวมืออย่างไวเชี่ยแล้วกูรอด
このエリアにある次元の力は
ต้องรอด
全て俺が受け取る。
ไอ้เชี่ยหยาดมึงที่ทำล่างไปเลยมึงไม่ต้องวิ่งมากลางแล้วเออมึงตีล่างไปดิเชี่ย เอาดูเลือดมาอีกโอ้ยสับอย่างไวมือไวจ้า ถ้าของตันอย่างเงี้ยให้ขายของซับทิ้งนะออกของอื่นดีกว่า แต่ไม่น่ามีอะไรดีแล้ว เข้าของซับ กูท้อกับหยานไว้เฮียเอ้ยขอบู เทดดี้บูเดี๋ยวพี่เอาให้เดี๋ยวพี่เฉิดเลยเดี๋ยวกูเฉิด
あの女二人はこんな数の次元モンスターも片付けられないのか。
เพื่อนบอกลืมกดแข่ง ตานี้เจมว่าเจมขายขำแล้วแบบว่าโดดติดเอ้ยออกคีอันหนึ่งนะอุ้ยเชี่ยหยานแล้วอยู่ดีหยานก็เข้าไปโยน1-3อยากจะลองของที่ฟาร์มมา8 นาทีนั้นได้ใช้หรือเปล่าเพื่อเฮียอะไรวะฮะ แม่งเกมหน้าจบต้องนานแล้วมันที่เฮียกูมึงหงิดแล้ว
これからこのエリアは俺が引き継ぐ。
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวคิกซี่ ถอยถอยมันตายละ ไม่ตายคิกซี่ตายก็หาก่อน
Ally
FC ครับโหดเกินกูยังไม่ได้ทำอะไรเลยเฮียกูทำเวฟอย่างเดียวเนี่ยชีวิตเนี่ย ไม่ได้ทำห่าอะไรเลย ถอว่ะ ไม่จบต้องรอ dark ใหญ่ตัวจริงๆต้องรอควายธนูออกสัก wave 2 wave ก่อนแล้วค่อยปล่อย
どこの歌手かの次元の力の匂いがする。
dark นะถ้าเราปล่อย dark ก่อนเลยแล้วไม่มีควายธนูมารับ damage ให้อ่ะ มันก็จะเคว้งนะ
เลนมังกรระวังด้วย
เคว้งที่ว่านี่คือเขาเรียกว่ามันจะโดนเคลียร์ฟรีอ่ะแล้วเราต้องรอ dark ต่อไปอ่ะ อันนี้เจมทำ wave กลาง wave ล่าง wave กลาง wave ล่างสนุกสัตว์
弱者が次元の力をコントロールするなんて。
เนี่ยพอเจมทำ wave ล่างเสร็จเจมก็จะวิ่งไป dark แล้วเขาก็ต้องมารับ wave ล่างแล้วเราก็จะได้ dark ฟรีแล้วไวโอวับกลับบ้าน
行け、アレス。
เชี่ยอะไรวะเนี่ยกูหงุดหงิดว่ะ มาแล้วไอ้เชี่ยเปิดแม่งเลยไอ้เชี่ยแพ้ก็แพ้ไม่ไหวแล้ว attack เฮ้ยเฮ้ยตายจริงดิหยานเชี่ย อุ้ย 1 2 3ฮึบ
アレス、
ฮึบถอยเลย
みんなやっちまえ。
ต้องถอยแล้ว
An enemy has been defeated.
มาแล้ว มาแล้วโยนกันแล้วเฮียทีมเราโยนกันยับเลยทีมเราโยนกันยับเลย
あの女二人はこんな数の次元モンスターも片付けられないの。
ฮึบฮึบเขาล่วงไปก่อนหนึ่งตัว อันนี้มันเล่นค่อนข้างยากอ่ะหยานอยู่ไหนวะโอ้ยเฮียโอ้โหกดให้ไม่ทันด้วย เฮ้ยไวโอ้ยเชี่ยไวโอไปสอง
An ally has been defeated.
มาดิทำเวฟ โอ้ยกูท้อว่ะ โอ้โหไม่อ่ะกลัวปะล่ะกูตีสามทีเลือดกูเต็มนี่เลือดกูเต็มมาดิโป๊กมาดิ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เฮ้ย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  ฮันเน่ฮันเน่เออมาดิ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 ทีมกลัวมาดิหยาดมึงดักเคียอะไรฮัลโหลมุมนั้นไม่มีใครมาแล้วขอโผล่ข้างบนสิยังไง ยังไงโอเคเฮ้ย
行け、アレス。
ตุย จริงๆถ้าหยาดวิ่งอ้อมเห็นปะเห็นหลังเลสปะแล้ววิ่งอ้อมขวาแล้วเข้าทางด้าน ข้างหน้าเมื่อกี้น่าจะจบ พี่หยาดน่าจะเอาหมดกูเปิดละพี่หยาดไปล่างมึงไปล่างทำไม
弱者が次元の力をコントロールするなんて、
เทนเจ็บ ซับเจ็บ แทนที่มึงจะเอามังกร
そもそも無理な話だ。
โอเค เกมนี้ไม่ใช่สนุกชิบหายเลยว่ะ
An enemy has been
ซับแบก
俺の力にふさわしい。
โอเคคิกซี่ตาย โอ้ย ได้เปรียบวะ ไวโอแบกอยู่ไวโอเอาอยู่
Slayer ฝ่ายเรากำลังดันป้อมอยู่
แล้วใครได้เนี่ยปล่อยกลางเลยเจริญพรละ ทำไมมึงไม่ปล่อยล่าง โอเคแต่ปล่อยกลางมึงต้องเล่นเลยนะ 4-3 ต้องมาเลยคลิปใหญ่อย่าเข้าแล้วน้อง กูโดนโป๊กจนเกาะข่าวกูจะหมดแล้วเนี่ยมาดิกูไม่กลัวกูไปดูดเลือด เฮ้ยต้องเล่นไรเฮียกูไม่ไหวแล้ว เฮ้ยเอาดิ เอาโอ้โหโดดใส่แทงเฮียกูตีป้อมกูไม่สนใจมันจะสปบกู
あの女二人はこんな数の次元モンスターも片付けられないのか。
อันแน่คลิปเข้าป้อมแพนด้าทำภารกิจ
An ally has been defeated.
ไวโอ ตาย เฮียโอ้ย เย้แชมป์ ไอเฮียหยาดเนี่ยฟาร์มเลสอยู่เลย <laughs> โอ้แพนด้ากูโดดแทง เครียดว่ะทุกคนเครียดมากเลยเฮีย ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวจริง ก็ประมาณนี้ Nakroth sup เนี่ยถ้าเป็น sup ปกติเจมว่าแพ้ไปแล้วถ้าเป็น sup แบบ ช่วยส่งให้เพื่อนน่ะ คือ เมื่อกี้เจมน่าจะโซนอยู่ตรง dark 15ประมาณ10นาทีกูว่ามันใกล้ไม่มาไปดักล่างกันถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เจมด้วยสนุกจัดชอบว่ะที่อยากเจอเกมนี้ว่ะกูกดแบบ sup แบบโง่ๆพวกแพนด้าพวกแบบตัว damage มาเล่นอย่างนี้ดีป่ะทุกคน เดี๋ยวเอาเกมแบบดุกๆมาให้ดูแล้วกันอันนี้ก็สนุกนะ ป่า sup แบกป่า ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ